ทุกคนครับวันนี้ Sararif นะครับจะพาทุกคนมาร้าน I Like Cheese นะครับร้านเนี้ยอยู่ตรงตลาดใหม่ เดี๋ยวเข้ามากันนะครับ เป็นทั้งร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่ในตัวครับ ตามมากัน ก็นี้นะครับ บรรยากาศภายในร้าน เมนูก็หลากหลายเลย มีทั้งเมนูข้าว แล้วก็เมนูต่างๆครับ ไอศกรีมก็มี หรือใครที่แบบชอบทานเค้กนะครับ หลากหลายเลยแหละ ก็นี่ก็จะเป็นโซนที่นั่งที่แรกนะครับ แต่มีอีกโซนหนึ่งเราเข้ามาดูข้างในกันดีกว่า ก็เข้ามาอีกโซนหนึ่งนะครับ ตรงนี้เองก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนั่ง บรรยากาศจัดแบบสวยงามเลยแอร์เย็นฉ่ำเลยครับ เด็กๆเองก็นั่งกันตรงนี้ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าโอ้โห น่ากินมาก
อื้อหือ ตัวเส้นดูน่ากินมากเลยครับ
ส่วนเด็กๆกินอร่อยเลยลิ้นก็กินอร่อย ส่วนจานนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อผัดมะม่วงหิมพานต์ใส่ไข่คนมาด้วย โอ้โห น่ากิน หอม
ซึ่งจานเนี่ยเขาใช้เนื้อสไลด์ในการผัดนะครับ แล้วก็ไข่คนโปะบนข้าว
ก็เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะครับ เนื้อแบบชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะ เดี๋ยวลองมากินว่ารสชาติเป็นยังไง อร่อย รสชาติแบบกลมกล่อมเลยเป็นมีความแบบก็เนี่ยน้ำเม็ดมะม่วงหิมพานต์
ร้อน
อร่อยมาก
ส่วนน้ำที่สั่งนะครับก็จะมีอเมริกาโน่ไม่หวานเลยนะครับกาแฟหอมมาก และอีกแก้วหนึ่งก็จะเป็นนมสดคาราเมลไอเนี่ยหอมคาราเมลมากๆ
คราวนี้ก็เค้กสมูทช็อกโกแลตนะครับปิดท้ายหลังจากกินเมนูหลักเสร็จดูน่ากินมากเลย นี่คือความนุ่มของเค้กเลยนะครับ ลองดูดูน่ากินมาก
มันมีอีกสีด้วย
นี่ครับอ่ะดานิส
คำใหญ่คำใหญ่
งั้นอาบิกินนะ